สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาแนะนำอะไร เกี่ยวกับระบบเบรกนะพี่ศักดิ์นะ
ครับผมครับ
เพราะตอนนี้รถบรรทุก ISUZU เราเนี่ย360เนี่ยมีปัญหาเรื่องเบรกติด
ใช่ครับ
เยอะมากเลยนะครับ มีเสียบนท้องถนนบ้าง เสียบนสะพานบ้างนะครับ ทีเนี้ยตัวชุดซ่อมเบรกเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ เดี๋ยววันนี้เฮียฮงจะมาแนะนำชุดเล็กก่อนชุด L นะ
ครับ
อันนี้คือชุดเล็กนะครับ
ชุดเล็ก
2,520 บาท นะครับ ตัวนี้เหมาะกับลูกค้าที่เปลี่ยนบ่อย
ครับ
นะพี่ศักดิ์นะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนบ่อยๆ เข้าศูนย์บ่อยๆ ก็ใช้ชุดเล็กได้ประหยัดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวให้พี่ศักดิ์อธิบายนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างไม่รู้นะฮะตัวนี้
ก็มีสารกันความชื้นครับ
พี่ศักดิ์แกะออกมาเลยครับ
แล้ว
โอเค
อืม
โอเคครับ โอเคโอเค
ก็มีสารกันความชื้นกับพวก O-ring เฉยครับ O-ring กันลมรั่วกันอะไรเฉยครับไม่มีอะไรมากครับชุดเล็ก
ชุดเล็กก็คือจะประกอบด้วยสารดูดความชื้น
ครับ
นี่สำคัญนะ
สำคัญเนี่ย
ตัวนี้ต้องมีนะครับ สารตัวนี้ มันก็เปรียบเสมือนตัวแทนน้ำมันเบรก
ใช่ครับ
นะ แต่รถรุ่นใหม่ไม่มีน้ำมันเบรกนะครับ เป็นเบรกลมนะฮะ สารตัวนี้ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
โอเค แล้วก็โอลิง
โอลิง
นะครับ เกือบทั้งหมดเลย
เกือบทั้งหมดเลยครับ
นะครับเนี่ยฮะโอลิง เพราะว่าตัวเนี้ย เรื่องของเรื่องเนี่ย ระบบลมมันจะอยู่กับน้ำ
น้ำครับใช่
มันจะดูดระบบความชื้นเข้ามา
ครับ ครับผม
ทำให้โอลิงต่างๆ มันเสื่อมคุณภาพถ้าเราไม่เปลี่ยนนะ
เสื่อมคุณภาพครับ
แล้วถ้ามันเป็นสนิม เรียบร้อย
เรียบร้อยได้ยกชุดเลยครับเนี่ย
เบรกติดเลยนะครับ
เบรกติดครับ
อันนี้เป็นชุดเล็กนะครับ จะประกอบด้วยสารดูดความชื้น ชุดโอลิง แล้วก็ตัวฝาใช่ไหมพี่ศักดิ์
ครับผม
อันนี้ศัพท์ช่างเขาเรียกอะไรครับพี่ศักดิ์
อันนี้ กันพวกสกปรกครับเนี่ย
อ๋อกันสิ่งสกปรกใช่ไหมนะครับ เนี่ยนะฮะสำหรับลูกค้าที่เข้าศูนย์เป็นประจำเฮียฮงแนะนำให้ใช้ชุดเล็กได้นะครับ 2,520 บาท นะครับ ราคาถูกกว่าข้างนอกนะพี่ศักดิ์
ครับ ครับ
นะครับ ข้างนอกไปซื้อนะครับ ได้แค่ตัวทรายอย่างเดียวได้แค่สารดูดความชื้นอย่างเดียวแต่ถ้ามาซื้อที่ศูนย์เนี่ย
ครับ
2,500 ได้โอลิงด้วยได้ทุกอย่างด้วยครบเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ สั่งที่เฮียฮงส่งให้ฟรี
ครับ
นะครับ อะไรตัวนี้ส่งให้ฟรีนะครับ ทักมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะ หรือ มีปัญหาในการเปลี่ยนแล้วมีปัญหาก็ทักมาถามเราได้นะพี่ศักดิ์นะเดี๋ยวเราให้ความรู้ได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูชุดใหญ่ สำหรับลูกค้าที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยน
ครับ
นะครับเนาะอันนี้ก็มีแค่นี้นะชุดเล็กนะครับ
แค่นี้ชุดเล็กแค่นี้
วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปพี่ฮงนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ